ส่วนเรื่องราคาไข่ผู้ค้าไข่ไก่จันทบุรีครับก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้โอ้โหราคาไข่ไก่เนี่ยปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดตอนนี้เบอร์0ราคาทะลุไปแผงละ145 บาทขณะที่ผู้บริโภคเองครับก็ยังคงจำเป็นต้องใช้ไข่นะครับประกอบอาหารนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารต่างๆเพื่อจำหน่ายนะครับก็แวะเวียนมาซื้อกันตลอดทั้งวัน ผู้สื่อข่าวก็ลงไปพื้นที่ บริเวณตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะครับสำรวจราคาไข่ไก่ครับบรรยากาศการซื้อขายที่ร้านไข่ไก่ปราณีฟาร์มอยู่ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับเดือนนี้เนี่ยมีการปรับขึ้นราคาต่อเนื่องทีเดียว ราคาเบอร์4นะครับแผงละ115 บาทเบอร์3แผงละ120 บาทส่วนเบอร์2ครับแผงละ125 บาท เบอร์1แผงละ130 บาทเบอร์0นี่ใหญ่สุดครับแผงละ145
ค่ะ
บาทซึ่งราคาที่ขายอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นราคาของสมาคมผู้ค้าไข่ไก่นะครับที่กำหนดขึ้นมา ส่วนสาเหตุการขึ้นราคาของไข่ไก่ระยะนี้ก็คาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าปลดไก่ครับก็คือถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนแม่ไก่ชุดใหม่เข้ามาก็อาจจะทำให้ช่วงนี้เนี่ยไข่ไก่มีจำนวนลดน้อยลง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากสภาพอากาศครับที่ค่อนข้างร้อนจัดก็ทำให้แม่ไก่เนี่ยไม่ค่อยออกไข่มากเท่าที่ควร และก็เรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคครับก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็ยังคงหาซื้อกัน ตามปกติเพราะเป็นวัตถุดิบที่หลายครัวเรือนครับต้องมีติดบ้านแล้วก็ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือผู้ประกอบการร้านอาหารร้านขนมหวานอันนี้จำเป็นต้องใช้ไข่ไก่ครับซึ่งก็ยัง ต้องมาซื้อตามปกติ ไข่ไก่ที่ขายดีที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือเบอร์1แล้วก็เบอร์2ครับราคาเฉลี่ยประมาณ130 บาทขึ้นไปส่วนยอดขายภาพรวมภายในร้านเฉลี่ยต่อวันก็ขายได้ประมาณวันละ 2,000 แผงทั้งแบบค้าปลีกและค้าส่ง ขณะที่ทางด้านของลูกค้าผู้มาซื้อไข่ไก่ไปทำขนมหวานบัวลอยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าปีนี้ราคาไข่ไก่เนี่ยถือว่าแพงมาก ไม่เคยเจอมาก่อนครับก็ทำให้ที่ร้านเนี่ยต้องมีการปรับขึ้นราคาขนมหวานร้านนี้เจ๊คนนี้เนี่ยขายบัวลอยใส่ไข่ด้วยก็ปรับเป็น15
ค่ะ
บาทต่อถ้วย ปกติขาย15 บาทต่อถ้วยครับตอนนี้ปรับขึ้นอีกถ้วยละ5 บาทก็เป็น20 บาท เพิ่มค่าไข่ไปอีก5
อืม
บาทครับแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยวัตถุดิบหลายอย่างปรับราคาขึ้น ทางร้านก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับราคาเมนูต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน